เคนะผมวันนี้จะมารีวิว CMD-PIXELS นะครับผมคือตัวนี้ก่อนมากครับคือหนึ่งหนึ่งคือแบบว่า win ร้อยอ่ะสองสองคือก็ win ร้อยเลยนะครับผมตัวนี้คือภาพลำภาพตรงนะครับผมคือไม้คีย์ง่ายขึ้นแล้วก็หัวแข็งนะครับผมส่วนมีก็จะแบบภาพลำทำอีโมง่ายขึ้นเลยวันนี้นะครับผม อ่าวิธี run นะครับผมก็กด run ตรงนี้นะครับผมปึ๊บอ่ะ อันนี้คือ run เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมต่อไปคือ run ปากฉลามปึ๊บ ครับผมอันนี้คือ run เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูช็อตในคลิปได้เลยครับ
โอเคครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำร้านนี้เลยนะครับ X Store นะครับ เป็นร้าน Setting fivem ดีๆ แล้วก็ร้าน Reshade สวยๆ มีทั้ง CMD ตัวลำตัวโหด ตัวเลื้อนมีหมดเลยนะครับ พวกไม้พวกเบส พวกมีทุกอย่างเอาไว้ง่ายๆลองมาดูกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครคอมกากก็ลองมาแจมกันดูได้เลยนะครับผมว่าเฮียลองมาแล้วโคตรดี
ให้เขาร้องไห้เขากำลัง
ฉันเรียบเรียงมันเป็นเพลงเพื่อมาให้เธอ เป็นความรู้สึกในใจ when I find her และไม่รู้ว่าทำไมมันห้ามหัวใจไม่ได้เลย เวลาฉันเข้าไปอยู่ใกล้ๆ when I beside you yeah. Then you know when I ride into my studio and I love you more than everything you never seen before.
จากวันนั้นจนวันนี้ ใจดวงนี้ยังมีเพียงเธอเสมอและต่อให้นานสักกี่ปี ชีวิตนี้ขอเคียงคู่กับเธอ
และต่อให้มันจะนานเท่าไร แค่เพียงเธอ stay by my side แค่อยู่ตรงนี้เคียงข้างกันไป Just only one, just only one.
ไม่ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง สัญญาว่าจะดูแลฉันขอให้เธอจงมั่นใจ แค่เพียงส่งมือมาแล้วเดินเคียงคู่กันไป I will gonna love you until the day I die และไม่ต้องการใครแล้วว่ามีแค่เธอคนเดียวกว่าที่เราจะมีวันนี้ต้องผ่านอะไรกันมากมายเธอทำให้ชีวิตฉันที่ไม่เคยเจอเรื่องดี มันได้เปลี่ยนไปหมดแล้วเมื่อฉันมีเธออยู่ข้างกาย
ตำแหน่งฉันเป็น seeker ที่คอยตามจีบเธอเหมือนกับลูก snitch เคยล่าเหมือนกับ predator แต่ว่าคนอย่างเธอได้เป็นผู้พิชิต ดูร้ายเหมือนกับดาร์ธเวเดอร์มีบาง